มาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ่อเรื่องเอ่อพลังจิตวิญญาณกับพลังงานนะคะ คือวันนี้อยู่ดีๆก็คิดหัวข้อนี้ขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยครูแพทมีองค์ความรู้เยอะมากเลยที่ศึกษาไว้แล้วก็เตรียมจะพูดแต่ว่าเนื่องจากเวลาสถานที่และก็อากาศนะคะมันไม่เป็นใจแล้วครูแพทก็ช่วงนี้ก็คือแบบเหมือนกับงานที่ทำพยายามจะเคลียร์งานเดิมแต่ว่าเนื่องจากอากาศร้อนร่างกายเอ่อบางครั้งอากาศร้อนมากจนไม่สามารถนะสมองไม่สามารถทำงานได้นะก็ต้องพักผ่อนบ้างแล้วก็มีติดช่วงที่ต้องกลับบ้านไปดูแลคุณแม่ด้วยนะคะบางช่วงก็ทำให้ทำงานไม่สะดวกแล้วก็ เนื่องจากอาการปวดหลังด้วยนะคะแต่ครูแพทก็โชคดีค่ะที่ได้ทานเคียวลี่นะคะ Energy and Shake นะคะซึ่งทำให้ครูแพทค่ะช่วงที่นอนไม่หลับร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยก็ได้ทานเคียวลี่นะคะซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร Kelly Energy เป็นเม็ดพลังงานนะคะแล้วก็เป็นเอ่อ Kelly Shake เนี่ยก็เป็นโปรตีนที่มีแร่ธาตุและสารอาหารครบทุกหมวดหมู่เลยนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะเป็น ผลงานนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้มาจาก เอ่ออเมริกานะคะซึ่งตอนนี้ได้เป็นนำเข้าในเมืองไทยแล้วครูแพทก็เป็นตัวแทนในการจำหน่ายเนื่องจากว่าครูแพททานดีและเห็นผลแล้วก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนซึ่งถ้าคนที่รู้จักครูแพทครูแพทคือบอกเพื่อนๆน้องๆไปแล้วว่าครูแพทเนี่ยสมัครทุกยี่ห้อนะคะที่จะเป็นสมาชิกเป็น สมาชิกของทุกแบรนด์เลยนะคะแล้วก็ซื้อทานซื้อใช้แต่ว่าครูแพทจะไม่ไม่ค่อยขายสินค้านะคะไม่เพราะคิดว่าหนึ่งแบบไม่ค่อยชอบขายสองก็มีคนขายเยอะแยะแล้วแล้วเราก็เน้นการใช้ลดราคาแต่ Kelly Energy and Shake อะ เราไม่ได้ส่วนลดค่ะทุกคนทั่วโลกราคาเดียวกันหมดดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกก็คือได้ราคาเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเออไม่ได้เป็นถ้าเป็นสมาชิกอะค่ะคือเป็นแบบโปรโมเตอร์แบบครูแพทอะก็คือครูแพทก็จะมีตำแหน่งนะคะตำแหน่งที่สามารถรับรายได้แล้วก็มีค่าแนะนำถ้าหากว่าคนที่สนใจทำธุรกิจแล้วก็มาร่วมมือร่วมโครงการกับครูแพทก็จะได้แค่ค่าแนะนำแล้วก็คนที่สมัครเป็นโปรโมเตอร์ก็จะได้เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์จากทางบริษัทถ้ามีลูกค้าซื้อนะคะแต่ใครที่สนใจจะซื้อผ่านลิงก์นะคะที่ครูแพทส่งหรือว่าอยู่ใน เพจของครูแพทก็ได้นะตอนนี้เรามาคุยกันต่ออันนี้คือเป็นเรื่องหนึ่งที่ ตัวเม็ดพลังงานและโปรตีนของ เคียวรี่เนี่ยมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาจากกฎแรงดึงดูดเหมือนกันเพราะว่าครูแพทสุขภาพไม่ดีและครูแพทก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ พลังงานและการซ่อมแซมซึ่งครูแพทรู้แล้วรู้อยู่แล้วว่าเซลล์ในร่างกายซ่อมแซมได้ทุกวันแล้วมันก็ดึงดูดค่ะให้ครูแพทได้ทานเคียวรี่เพราะว่าเคียวรี่เนี่ยเข้าไปซ่อมแซมเซลล์ลึกระดับสิบเท่า